แอฟ ทักษอรคืนจอในรอบ 8 ปี ในขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ห่างหายจากงานแสดงไปนานถึง 8 ปีสำหรับนางเอกตลอดกาล แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ล่าสุดใจอ่อนยอม comeback หวนคืนจอสู่งานแสดงอีกครั้งในละครรักโรแมนติกดราม่าขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอที่เจ้าตัวออกปากว่าถูกใจบทอรพีสุดๆ แอฟห่างหายจากงานแสดงไปประมาณ 8 ปีได้ค่ะ และก็ไม่เคยบอกเลยว่าเลิกเล่นละครคิดว่าถ้าจัดการชีวิตส่วนตัวลงตัว แอฟก็อยากจะกลับมาแสดงละครอีกครั้ง จนเมื่อ 1-2 ปีที่ผ่านมา มีบทบาทที่เสนอมาทุกบทน่าสนใจ แต่ช่วงนั้นเรียกว่าอยู่ในช่วงตัดสินใจ ประกอบกับเราไม่ได้เล่นละครมานาน ทำให้ทั้งกลัวทั้งตื่นเต้น แต่ก็รู้ว่าถ้าตัดสินใจนานก็ยิ่งยาก ที่จะก้าวออกจาก safe zone จนได้มีโอกาสคุยกับพี่ป้อม ก็ได้แชร์กันว่าแอฟอยากเล่นละครรักที่ไม่ใช่แนวตบตีแย่งชิง และจะเป็นแนวดราม่าหรือ comedy ก็ได้ แต่อยากเป็นละครรักที่เราอ่านบทแล้วรู้สึกดื่มด่ำ มีความสุข อยากอินไปกับตัวละคร จนมาได้อ่านละครเรื่องนี้ก็ถูกใจมาก บวกกับองค์ประกอบหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพี่สันสีแก้วหล่อ ผู้กำกับ รวมไปถึงน้องต่อธนภพ ก็ตอบตกลงเลยกับต่อจริงๆแล้วก็รู้จักกันมาก่อนหน้านี้ แต่ยังไม่เคยทำงานด้วยกัน ถึงแม้ในละครจะต้องวัยห่างกัน แต่ต่อก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกห่างกันมากขนาดนั้น ทุกครั้งที่ทำงานหรือเข้าฉากด้วยกัน แอฟรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่สื่อถึงกันได้ และต่อมักจะให้กำลังใจเสมอ และบอกแอฟเล่นมาเต็มที่เลย ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจที่มี partner ที่ดี นอกจากนี้ระหว่างทางการทำงานก็มีอะไรใหม่ๆให้แอฟได้ทำหลายอย่าง ทั้งบู๊ แอคชั่น ดำน้ำ ปีนหน้าผา ขับเครื่องบิน บางอย่างเป็นกิจกรรมที่แอฟชอบอยู่แล้ว แต่อย่างการขับเครื่องบินก็มีต้องศึกษาความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเครื่องบิน และบุคลิกนักบิน จากนักบินจริงๆที่เข้าฉากด้วยกัน ก็อยากฝากละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ เป็นละครที่แอฟรักมาก มีความสุขตั้งแต่ได้อ่านบท มีความสุขที่จะได้ถ่ายทอดตัวละครออกมา ก็เชื่อว่าเมื่อได้ชมแฟนๆ ก็จะมีความสุขเหมือนกับเรา ละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ลงจอให้ได้รับชมกันแล้วทุกวันพุธพฤหัสทางช่องวัน 31 นะคะ